จ๊ะเอ๋ สวัสดีพี่ยง สวัสดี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  สวัสดีแรงลมบนทั้งยี่สิบสองท่านด้วยครับ สวัสดีพี่ยงครับ เขาแอบ เขาแอบไปตัดตะไคร้ ตัดหัวข่า เอามาทำกับข้าวเย็น <laughs> ขอบคุณทุกท่านครับนะครับผม แอบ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  <laughs> พี่ยงยังไม่เลิกงานใช่ไหม ผมไปดูอยู่นะ ผมเป็นแรงลมบนให้ ผมไม่ได้กดไปหาพี่ยง ผมแอบแอบอยู่ ผม <laughs> ผมไปดูอยู่เห็นพี่ยงอยู่ กระซิบกระซิบกระซิบ <laughs> รู้กันรู้กันพี่ยง ถอดประแจใหม่หมดพี่ยงวันนี้ ขอบพระคุณพี่ยงด้วย แล้วก็ขอบพระคุณแรงลมบนทุกท่านด้วย แล้วก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านเนาะนะครับ พี่เขาแอบหา ก็อย่าให้เขารู้อย่าให้เขารู้แอบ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  <laughs> นั่นแหละครับ มันอ่าพินมาส่งเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็โพสต์ขอบคุณทุกท่านไปแล้วครับ ครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเลย เย้เย้เย้ ล้างบางล้างบาง ใช่ครับ ก็เลยล้างประแจใหม่หมดเลยครับ ล้างประแจใหม่เพราะว่า อ่า หลายๆท่านแหละนะครับผมที่ผ่านจุดนี้แล้วก็ต้องล้างประแจใหม่หมดเลยเนาะ แล้วก็ คำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่บอกมาก็คือ อ่า ไม่ต้องใส่เนาะนะครับ ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ ใช่ครับ ว้าวว้าวว้าวได้พินแล้วช่าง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 ครับผม ก็เพราะว่ามีพี่ๆทุกท่านสนับสนุนกันนี่แหละครับ ถึงมีวันนี้ได้เนาะ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีมีพี่ๆทุกท่านนะ ยินดีด้วยครับผม ขอบคุณพี่ยงครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนะครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับนะครับผม อย่าปากอย่าปาก <laughs> อย่าปากอย่าปาก เดี๋ยวเขาจะได้ยิน <laughs>
รดน้ำเห็ด
จ้ะไป ถ้าผมจะยกกล้องไปเพื่อที่จะไปรดน้ำเห็ดด้วยกันเนี่ย แรงลมบนจะไปกับผมด้วยไหม มีใครจะไปกับผมด้วยไหม ไปไปไปเดี๋ยวผมพาไป บัวอยู่ทางนี้มั้ง นี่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  เห็นไหม ใกล้แล้ว